ครับวันนี้อยู่กับผมเนม 98 Used Car นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นรถ ที่บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่เป็นรถซีดานเป็นรถเก๋งนะครับที่นั่งสบาย แบบท็อปสุดๆเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ Camry 2.5G ปี 2019 นะครับสภาพบอกเลยว่าใหม่มากๆแทบไม่มีจุดไหน ที่ ดูแล้วรู้เลยว่าเป็นรถมือสองทุกอย่าง ของคันนี้ สภาพมือหนึ่งทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่ข้างนอกหน้ารถนะฮะตามมาเลยครับ ดูสิฮะสี งานสียังเนียนอยู่นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่มีการชนไม่มีการทำสีใดมาเลย ไฟหน้าตรงนี้นะครับเป็นแบบ รุ่นใหม่แล้วเป็น LED Projector นะครับพร้อมไฟ DRL Running Light นะครับ ส่วนกระจังหน้าเนี่ยงานดีไซน์เขาจะปรับเป็นแบบใหม่แล้วที่จะเป็น ช่องอากาศเว้าข้างล่าง รวมถึงโลโก้ตัวนี้เนี่ยจะมีพวกระบบเรดาร์ที่อยู่ใน integrate ในโลโก้ด้วยนะครับ สำหรับล้อคันนี้นะครับจะให้มาเป็นไซส์ 235 45 R18 นะครับซึ่งต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วเพราะว่าดูไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะฮะ แล้วก็ให้เป็นล้ออลลอยสีเงินมานะครับ มีชุดสเกิร์ต มาในตัวนะฮะมาดูด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับไฟท้ายของตัวนี้นะฮะจะเป็นแบบ LED นะครับแต่ยังไม่ฟูลนะเพราะว่าไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดไส้อยู่นะครับ โอเคมาดูฝาท้ายกันครับ คันนี้จะเป็นฝาท้าย อัตโนมือนะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้า เห็นไหมครับภายในเนี่ยกว้างมาก ใส่ทั้งคนได้ลง ใส่คนทั้งคนได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปนอนให้ดู เห็นไหมฮะกว้างขวางมาก นะครับมาดูใกล้ๆฮะ ซึ่งงานการเก็บงานข้างในเนี่ยถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับสำหรับรถราคา1.5 ล้าน มือหนึ่งนะครับ โอเคดูด้านท้ายกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในกันบ้างว่าคันนี้เนี่ย มันกริบขนาดไหนนะครับตามมาเลย ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย ให้กุญแจดีไซน์ใหม่มาแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างดูดีเลยนะครับแล้วคันนี้เป็นแบบ keyless entry ด้วยนะครับ แค่คุณเอามือไปแตะหรือว่าเอามือล้วงโดยมีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับรถก็จะปลดล็อกให้คุณ ดูภายในนะครับ งานกริบมาก บอกเลยว่าสภาพนี้เนี่ยเป็นสภาพรถมือหนึ่งชัดๆนะครับ ดูไม่ออกเลยเป็นรถมือสอง นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรถได้รักษามากๆนะครับ เห็นไหมงานหนงงานหนัง ทรงของเบาะเนี่ยยังไม่มีล้มเลยนะครับ เอาง่ายคือมันคือรถมือหนึ่งนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับเพราะว่าคันนี้มันมีออปชั่นพิเศษนะครับจะเป็นไฟ Ambient Light ที่อยู่ตามขอบประตู นี่นะครับ Ambient Light ของฝั่งคนนั่งข้างเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ครับผม เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดูดีมาก หลังจากที่เข้ามานั่งข้างในรู้สึกว่าตัวเบาะเนี่ย
กลิ่น
มันนุ่มมากๆนะครับทั้งคุณภาพของตัวหนังเองที่ Camry เลือกใช้เนี่ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับตัวรถจะให้สีครีมมานะครับ โอเคส่วน feeling ของพวงมาลัยเนี่ย วัสดุของหนังที่พวงมาลัยเนี่ย ใกล้เคียงรถยุโรปมากแล้วนะฮะ รวม
กลิ่นเป็นไงครับกลิ่น
กลิ่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะนิดนึงเพราะว่า
เข้ามา
กลิ่นรถใหม่เลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเลนส์ใหม่ ตัวนี้เป็นแบบ ยังไม่ full digital นะครับจะเป็นผสมแบบเข็ม ซึ่งคุณสามารถ ดูค่าอะไรต่างๆได้ ดูง่ายขึ้นนะครับ มีระบบวัดลมยางมาให้นะฮะ มีไฟ ส่องหน้ามาให้นะครับ รวมถึง
นี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย
ใช่ใหม่มากๆนะครับลูกค้าเก่าเขาลืมแกะออก และคันนี้เนี่ยมีซันรูฟมาให้นะครับ บอกเลยว่าหล่อเรียบหรูมาก ส่วนกระจกหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงแบบออโต้นะครับ ซึ่ง Camry Toyota เนี่ย ถือว่าให้ออปชั่นมาไม่กักแน่นอนนะครับซึ่งลดราคาล้านกว่าบาทบางค่ายเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาด้วยซ้ำขยับลงมาที่คอนโซลล่างครับ คุณจะเจอกับจอ Infotainment ขนาดประมาณ7นิ้วนะครับ ยังไม่ Full Touch Screen เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีปุ่มที่คุณสามารถใช้งานได้ง่ายเวลาคุณขับรถนะฮะ แล้วก็มีปุ่มปรับเสียงแบบ Door Knob ซึ่งยังคงความคลาสสิกอยู่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับดูสภาพของ trim ต่างๆสิครับ สภาพของงานหนังนะครับใหม่มาก ลูกค้าคนเก่านี้เอาง่ายซื้อไปได้ใช้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ที่วางแก้วน้ำตรงกลางครับอยู่ในจุดที่สามารถเอื้อมมือไปใช้งานได้ง่ายนะครับ คันเกียร์เป็นแบบเล็กซึ่งกระชับมือนะครับทุกอย่างเขาจัดเรียงได้โอเคมากเลยนะฮะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยเป็น เกียร์ parking แบบปุ่มแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมี power outlet ให้นะครับเป็น USB แล้วก็ช่องไฟ 12 โวลต์นะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้ ใต้คอนโซล นี่นะฮะ อีกหนึ่งฟีเจอร์คือ Sunroof นะครับ ก็ ใช้งานตามปกติครับ แต่ว่า ในส่วน step แรกเนี่ย คุณจะต้อง เลื่อนเปิดด้วยมือของคุณเองนะครับ แล้วก็ถึงจะเปิด Sunroof เต็มบานได้นะครับ Sunroof คันนี้เนี่ยไม่ใช่แบบ moonroof เต็มบานนะครับ จะมีแค่ครึ่งตอนหน้าเท่านั้น นะครับผม แล้วก็การปิดเนี่ยแค่กดค้างไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันบ้างครับ มาดูข้างในกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่า
ครับ
ข้างหลังเนี่ย นั่งสบายกว่าข้างหน้าเยอะนะครับ แล้วที่วางแขนเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดวางมาในจุดที่นั่งได้สบายนะครับ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ ข้างหลังเนี่ยโอบกระชับกำลังดีนะครับ มี ที่ว่าง headroom แล้วก็ legroom เหลือๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ รวมถึงมีม่าน แบบอัตโนมือให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ครบ รวมถึง power outlet นะครับ 2.1 แอมป์ 2 ช่องข้างล่าง โอเค มาดูพนักที่วางแขนกันบ้างนะครับ ถือว่า วางได้สบายนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ เป็นแบบ ล็อกแก้วไว้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะใส่ใจ ภายในที่วางแขนนะครับ ก็จะมีช่อง ที่สามารถเปิดไปข้างหลังได้นะครับ เวลาคุณขนของที่มีความยาวเนี่ย คุณสามารถ ทะลุเข้ามาในห้องโดยสารนี้ได้ ซึ่งจะขนของได้ง่ายมากนะฮะ แล้วลืมบอกไปคันนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะฮะ จัดเต็ม แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับ Camry เนี่ย เขาจะมี ที่ปรับเบาะ สำหรับ เวลาคุณนั่งข้างหลังแล้ว คุณไม่อยากจะเอื้อมมือไปปรับข้างหน้าเองนะครับ เขาจะมีปุ่มให้คุณปรับจากเบาะข้างหลังได้นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ผมว่านะ ดีกว่าคู่แข่งมากๆเลยนะฮะ ดูสิครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ แอร์เย็นเฉียบ สภาพเนียนกริบ ไม่มีอีกแล้วนะครับ น้อยมากที่จะหลุดมาแบบนี้นะครับสำหรับ Camry
ต้องรีบนะครับ
2.4G คันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ โอเค ไปดูภายนอกกันนะครับ
ไปดูเครื่องไหมเครื่องไหมเครื่องนิ่งขนาดไหนไปดูเครื่องดีกว่า
โอเค คันนี้เป็นแบบโช้คแล้วนะครับ ก็ จะสามารถทำให้เปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนสภาพห้องเครื่องเนี่ย ใหม่แน่นอน เพราะว่าคันนี้ มันคือรถใหม่ นะฮะ ใครที่กำลังมองหา Camry สำหรับใช้งานนะครับ ต้องการความสะดวกสบายในการนั่ง สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง หรือไม่ว่าจะเป็นคนขับเองก็ดีคนนั่งก็ดีเนี่ย รถซีดานคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ คุณซื้อกับเราเนี้ยคุณประหยัดไปอย่างน้อย 200,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ Camry คันนี้นะครับ 2.5G K Auto นะครับ 2019 เปิดราคาอยู่ที่ 131 นะฮะ หรือ 1,310,000 บาทนะครับ ประหยัดไป 200,000 ถ้าคุณไปซื้อมือหนึ่งรุ่นใหม่นะครับ ยิ่งสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้แล้ว รถมือสองเนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ใครที่กำลังมองหารถซีดานมาใช้งานนะครับ รีบเลยนะครับ มาดูรถที่ 98 Used Car นะครับผม หรือทักมาที่เพจ 98 Used Car ได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ